พบสุสานนักรบไวกิ้งหญิงคนแรก ผลการตรวจ DNA และลักษณะของกระดูกที่พบในสุสานนักรบไวกิ้งในยุคศตวรรษที่ 10 บนเกาะเวียโกของสวีเดน ยืนยันว่าเจ้าของโครงกระดูกนี้เป็นหญิง โดยสิ่งของที่หลุมฝังศพชี้ว่าเธอเป็นนักรบและบุคคลสำคัญระดับสูงที่มีบทบาทในการวางแผนและบัญชาการนักรบ หลุมฝังศพนี้มีการค้นพบครั้งแรกในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 และมีการถกเถียงกันมานานว่าร่างของนักรบที่อยู่ภายในนั้นเป็นชายหรือหญิงกันแน่ แต่ผลการวิเคราะห์ล่าสุดจากมหาวิทยาลัยสต็อกโฮล์มชี้ว่าโครงกระดูกดังกล่าวไม่มีโครโมโซม Y ซึ่งเป็นเครื่องบ่งบอกถึงความเป็นเพศชาย คณะโบราณคดีผู้ขุดหลุมฝังศพนี้กล่าวว่าพบอาวุธและข้าวของเครื่องใช้ต่างๆสำหรับนักรบมืออาชีพอย่างครบถ้วนในหลุมฝังศพของนักรบหญิงไวกิ้งผู้นี้ ทั้งดาบ ขวาน หอก โล่ ธนู และซากม้าที่เป็นพาหนะ นอกจากนี้ยังค้นพบกระดานสำหรับเล่นเกมชนิดหนึ่งวางอยู่บนตักของเธอด้วย ซึ่งเป็นลักษณะการแสดงถึงการเป็นผู้วางแผนกลยุทธ์